ขอจบงานคานด้านที่1ของช่องที่15เป็น กิเลน กิเลน ปักสิน เป็นมังกรแต่มีปีก นะครับ แล้วก็ครุฑ <laughs> คานช่องที่1เดี๋ยวมาดูคานช่องที่2กัน ถอดเสื้อว่าเลยร้อนจัดครับผม เดี๋ยวไม่แก้ผ้านะ <laughs> สู้ตาย แม่ครับ ขอจบงานช่องที่15ให้ดูกัน <laughs> มีตัวอะไรบ้าง เอาละครับด้านที่หนึ่ง ของช่องที่15คือ อะไรวะ <laughs> กิเลน ปักสิน กิเลนปักสินตัวเป็นมังกรแต่มีปีกกิเลนปักสิน นี่ก็ ตรงกลางเขาเรียกหน้าขบนะตัวปล่อยลาย เป็นสมัยละโวนะหน้าขบ นี่ก็เป็นครุฑนะครับด้านที่หนึ่งเป็น กิเลนปักสินกับครุฑ ด้านที่สองเป็น เหมวาลี เหมวาลีตัวเป็นเหมราชแต่มีหางเป็นปลา ผสมกับปลาเหมราชผสมกับปลานะเหมวาลี เห็นวาลินเหมวาลินวาลีเนี่ย <laughs> ประมาณเนี้ย อันนี้ก็เทพนะด้านที่สอง อันนี้ก็ด้านที่สาม เป็นหงส์กับ คชสิงห์ ด้านที่สี่เป็น สิงห์กับหนุมานครับอ่ะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งด้านที่หนึ่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม ด้านที่สี่ เดี๋ยวขอจบงานช่องที่คานช่องที่15นะ เดี๋ยวมาซ่อมงานช่องที่14กับ13กัน <laughs> วันนี้ไม่ได้กลับบ้านแน่นอนอีกคืน <laughs> อย่าซ่อมงานครับ เดี๋ยวมาดูช่องที่16สุดท้ายกันคานช่องที่16ใกล้เสร็จทั้งศาลาแล้ว <laughs> อยากเห็นเสร็จยังไงต้องยิบยับหน้าดู ไปแล้วครับ